แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้นครับผม เจ็ดหก กับ เก้าห้า นะครับ แล้วก็เข้าตัวรอง ห้าเจ็ด ด้วยนะครับผม ตามต่อวันนี้ครับผมเด่น แปด รอง หนึ่ง ตัวเน้น แปดหนึ่ง กับ แปดหก นะครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผม สำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับ ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผม เมื่อวานก็ปังมากเลยครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผม นอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจครับ สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น หก รอง ห้า ครับผม สามตัว หนึ่ง หก เจ็ด กับ เจ็ด ห้า เก้า นะครับ สองตัว หก หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เก้า ครับผม ตัวกัน หนึ่ง เจ็ด กับ เจ็ด เก้า นะครับ ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งนะครับผม เจ็ดศูนย์เก้า กับ สี่หก ครับ รอบนี้ก็ได้วิ่งรูดหกครับผม วิ่งรูดหกนะครับผม รอบพิเศษครับผมพิเศษห้าโมงครึ่งนะครับผมสองเจ็ดหกกับเจ็ดสองครับรอบนี้ก็จะเข้าสองตัวบนครับผมเจ็ดหกครับเป็นตัวเน้นนะครับผมเป็นตัวเน้นเลย สำหรับสายวิ่งรูดก็จะได้วิ่งรูดหกด้วยนะครับผมรอบนี้เข้าตัวเน้นครับผมเจ็ดหกครับ รอบปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับผมเก้าสามสามกับห้าสามครับผมรอบนี้ก็จะได้วิ่งรูดห้าครับผมวิ่งรูดห้าล่างนะครับ รอบ วี ไอ พี ครับผมทุ่มครึ่งครับผมศูนย์เก้าห้ากับห้าเจ็ดครับผม เข้าที่เก้าห้านะครับผมเป็นตัวเน้นอีกแล้วครับผมเป็นตัวเน้นอีกแล้วครับเก้าห้านะครับผมแล้วก็ห้าเจ็ดครับผมสองตัวรองครับรอบนี้เข้าล่างบนครับผมเก้าห้ากับห้าเจ็ดนะครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี่จะได้ห้าเด้งนะครับผม สายวิ่งรูดวันนี้ได้ห้าเด้งครับสำหรับสายเจาะก็จะเข้า เจ็ดหกครับผมสองตัวบนรอบพิเศษเป็นตัวเน้นนะครับผมแล้วก็ วี ไอ พี ครับผมเก้าห้า สองตัวบนรอบ วี ไอ พี ก็เป็นตัวเน้นครับผมแล้วก็ห้าเจ็ดล่างครับผมรอบ วี ไอ พี นะครับผม อาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม อ่าสำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจครับสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นหนึ่งนะครับ เด่นแปดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้สามแปดหกครับผม ส่วนรองสามตัวนะครับรองสามตัววันนี้สามหนึ่งแปดครับผม ต่อไปครับสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอาสามแปดหกครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สามหนึ่งแปดครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นนะครับผมก็ตัดได้เลยครับสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกนะครับผมอาจารย์เย่ก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นแปดรองหนึ่งครับผมเด่นรองรวมกันแปดหนึ่งครับ เด่นแปดครับผมเด่นสามตัวสามแปดหกนะครับผม ตัดสองตัวเด่นได้แปดสามครับผม แล้วก็แปดหกนะครับ สำหรับรองครับผมรองหนึ่งนะครับรองสามตัวสามหนึ่งแปดก็จะตัดรองอ่าสองตัวรองได้หนึ่งสามครับผม ตัวเดียวเลยครับผมเพราะว่าหนึ่งแปดก็จะไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วนะครับผมแล้วก็สามแปดก็ไปติดอยู่ที่ชุดเด่นแล้วครับผม วันนี้เลขน้อยครับผมวันนี้เลขน้อยเนาะเลขเด่นกับสามตัวเด่นกับสามตัวรองสามแปดมันซ้ำกันเนาะ เลขน้อยตัดแล้วก็จะได้น้อยเลขครับผม ตัวกันครับผมตัวกันก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นสามหกนะครับผม อ่าวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขแค่นี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผมประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นแปดรองหนึ่งครับผม เด่นสามตัวสามแปดหกรองสามตัวสามหนึ่งแปดครับผม เด่นแปดรองหนึ่งนะครับเด่นสามตัวสามแปดหกรองสามตัวสามหนึ่งแปดครับผม เด่นสองตัวครับผมแปดหนึ่งแปดสามแปดหกรองสองตัวหนึ่งสามตัวกันเป็นสามหกครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับแปดหนึ่งแปดสามแปดหกรองสองตัวหนึ่งสามตัวกันเป็นสามหกครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นแปดรองหนึ่งนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นแปดรองหนึ่งก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม แอดก็จะขอเน้นไปที่แปดหนึ่งครับผมกับแปดหกนะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแปดหนึ่งกับแปดหกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผมเป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางฮานอยลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ